สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะ วันนี้ต่างไปจากทุกวันเพราะว่าเป็นกล่องเล็กๆนะคะ 3 กล่องเลยก็คือเป็น ตุ้มหู Chanel นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นถุง สติกเกอร์พารากอนช็อปใหม่นะคะ ที่อยู่ชั้น 1เนาะ ปกติอยู่ชั้น M อันนี้ต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ มาดูกันลายแรกเนาะ จะเป็นแบบ รุ่นนี้ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็น CC ที่สีทองอร่ามมากนะคะ แล้วก็ มีคำว่า Chanel สลักไว้เล็กๆทั้งหมดเลย ความกว้างของเขา จะอยู่ที่ เห็นไหมเดี๋ยวเปลี่ยนอัน จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 เซน นะคะ 1.5 เซน ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบตุ้มหูใหญ่ หรือว่าหนักนะคะ เพราะตัวนี้จะน้ำหนักเบา แล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ชอบความเพชร ความคริสตัล เพราะว่ากลัวว่ามันจะหลุดเนี่ย อย่างฝรั่ง ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาก็จะเลือกแบบที่เป็นสีอย่างเงี้ย เป็นโลหะไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าจิวเวลรี่จะหลุดเนาะ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นแป้นแบบนี้นะคะ ถ้าแป้นหายเนี่ยสอบถามแล้วนะคะ ก็คือซื้อใหม่กับเขาได้นะคะ อยู่ที่ 500 บาทต่อ1แป้น หรือว่า2แป้นไม่รู้ เขาบอกมาแค่ 500 บาท แล้วก็ด้านในก็จะเป็น เล็กๆ เป็นพวก care book ของเขานะคะ ซึ่งสินค้าตัว ตุ้มหูเนี่ยจะรับประกัน 2 ปี เห็นฟังพวก YouTube อะค่ะ เขาก็บอกว่า อย่างพวกถ้าอัญมณีหลุดอย่างเงี้ยก็ ส่งซ่อมได้นะ ก็น่าจะส่งซ่อมที่ฝรั่งเศส รู้สึกว่าจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือน มาดูกล่องที่2กันค่ะ ชอบความที่เขาทำแพคเกจจิ้งแบบเนี้ย มันอารมณ์เหมือนแบบเปิดแกะห่อของขวัญเนาะ ก็จะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะ รุ่นนี้ก็ชอบมากเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเหมือนเอา CC Turn Lock ของกระเป๋า รุ่นคลาสสิกมาแปะไว้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น เขาเรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยมีรุ่นวินเทจออกมา แล้วก็ทุกคนเรียกร้องมาก แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นแบบหูหนีบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเสียบและไม่ได้เป็นหูหนีบ สีเขาอะจะเป็น light gold นะคะ นี่แล้วก็เป็นแบบเนี้ย เป็นเสียบแล้ว ซึ่งที่เมืองไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาแค่ไซส์เดียวนะคะ แต่ว่าถ้าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะเอามา2ไซส์ เมืองไทยน่าจะเอา ไซส์ใหญ่มาค่ะ แต่ว่าราคาเท่ากันนะ ตัวนี้มันจะอยู่ มันจะกว้างกว่า 1.5 นะ ประมาณ 1.7 ได้ค่ะ รัศมีมัน 1.7 ถ้าเทียบกับอันนี้ เดี๋ยวลอง มันจะมีความหนาความบางต่างกันเลย อันนี้มันจะบางจ้อยแต่ตัวนี้จะหนาหน่อยนะคะ ก็จะ มีน้ำหนักกว่า ความจิ๋ว สีทองก็จะแบบคนละทองกันเนาะ คือถ้ามาเทียบกันเนี่ย อันนี้ดู drop ไปเลย แต่ว่าถ้ามันอยู่ของมันคนเดียวมันก็สวยอยู่นะคะ แต่เผอิญว่าไอ้ตัวนี้มันอลามแบบ yellow gold อันนี้มัน light gold เนี่ย ความสูงก็จะต่างกัน รัศมีจะเล็กกว่านิดนึง เกือบตกขอบเมื่อกี้ ประมาณ 1.5 เซนนะคะ อันนี้ 1.7 1.8 เซน ถ้าไปที่ช็อปเนี่ยต้มหูเนี่ยเขาจะไม่ให้ลองนะคะ แต่ว่าเขาจะมีก้าน อารมณ์เหมือนก้าน ใครเคยเห็น ก้านเวลาก้านแว่นเวลาเขาไปลงหนังโอเปร่าค่ะ มันจะเป็นก้านเหมือนอารมณ์ก้านปากกา แล้วก็เจาะรูเสียบตุ้มหูไว้แล้วเราแนบข้างหูเราได้นะคะ มันก็จะจำลองได้เหมือนเป๊ะเลย ดีกว่าแบบเอามาแนบที่หูเองนะคะ แล้วมันก็จะแบบไฮจีนเนาะ เพราะมันเป็นสินค้าแบบ ถูกเนื้อต้องตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าซื้อตุ้มหูที่ Chanel เนี่ยสะอาดแน่นอนนะคะ ไม่ปนเปื้อนเพราะไม่โดนหูใคร แล้วก็อันสุดท้าย กฎของ Chanel นะคะ ไม่รู้เฉพาะประเทศไทยหรือเปล่า เพราะว่ากฎเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะตลอดเวลาสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่ เรื่อยๆ ก็คือ เราเนี่ยจะสามารถซื้อตุ้มหูได้เดือนหนึ่งห้ามซ้ำลายกันนะคะ อย่างเช่นอย่างวันนี้เราซื้อ 3 อันคนละลายได้ภายใน 1 เดือนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะ มันก็ยังโอเคอะเพราะว่า เราก็คงไม่ได้ซื้อ ซ้ำลายอยู่แล้วเนาะ ถ้าซื้อมาใช้เอง แต่อย่างกระเป๋าแบบ Small Little Good เนี่ย ใจร้ายมากเลย คือเดือนหนึ่งได้1อัน แต่คือของคุณแบบน่าใช้ทั้งหมด เราก็อยากจะช็อปทั้งหมดอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าต้องรอเดือนถัดไป ซึ่งรอเดือนถัดไปก็คือเนี่ยมันไม่มีของแล้วไง <laughs> แต่ตุ้มหูเนี่ยเราชอบ 3 อันเราก็เอามาเลย 3 อันได้นะคะ ตัวเนี้ยมีความพิเศษนะ เพราะว่ามันเพิ่มเลข 5 เข้ามา เพราะว่าปีนี้น้ำหอม Chanel Number 5 ครบ 100 ปีนะคะ เขาก็เลยทำ พวกจิวเวลรี่หลายๆตัว ที่สื่อถึงเลข 5 สื่อถึงขวดน้ำหอมนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งในนั้นน่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบโอ้โหมันจะมีบางรุ่นที่เอามาทั้งขวดน้ำหอมเลย มันดูใหญ่ มันดูหนักไป แต่อันเนี้ยก็จะน่ารักน่ารัก แล้วก็มีความเก๋ ก็ ไซส์มันก็จะอยู่เกือบ ก็1จุดประมาณ 1.7 1.8 นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่หนักนะ เดี๋ยวดู คือความบางมันจะบางกว่าเยอะ เห็นไหม อันนี้มันจะหนา มันก็จะมีความน้ำหนักกว่า แต่ว่า วงรัศมีเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็อันนี้จะเหมาะกับคนที่แบบขอความมีเพชรนิดนึง ขอความแบบ ยัง แบบยังไงอะความคลาสสิกที่ว่าตุ้มหูชาแนลต้องนึกถึงอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น CC Turn Lock เนี่ย ก็จะแบบเหมือนแปลกใหม่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็น เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คือเขายกเลิกทำไปนานแล้วเป็นรุ่นวินเทจนะคะ แล้วทุกคนเรียกร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเทมเนี้ยก็จะฮอตมาก เพราะคนฮือฮาว่าเอากลับมาทำใหม่แล้วมันดูปุ๊บรู้ปั๊บมันก็คือแบบคลาสสิกชาแนลเอา CC Turn Lock มาทำนะคะ เรียกว่าถ้าบิดตรงนี้ได้คือกระเป๋าละ ส่วนอันนี้ก็น่ารัก มันก็จะแบบ มีความแบบเลข 5 ตัวใหญ่ แล้วก็อันนี้เล็กลงนะคะสองอันนี้จะไซส์ไม่เท่ากัน นี่ ก็สองอันนี้จะเป็นอะไหล่แบบว่า light gold นะคะ จะแบบเรียกว่าทองอ่อนอะ มันจะไม่ได้เหลืองจ๋า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Chanel ชอบทำทองอ่อนนะคะ เพราะว่า คือเหมือนบางมุมจะดูทอง บางมุมจะดูเงินอะไรเงี้ย มันทำให้เข้ากับการแต่งกายได้มากกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้ก็น่ารักเนี่ย อันเนี้ย วางคู่กันแบบกินขาชนะเลิศ เรียกว่า 3 ตัวนี้นะคะ เป็น hot item สำหรับ collection Spring Summer 2021 เลย ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองมาทักได้นะคะที่ IG หรือ Facebook Chanel _chosen CHOSEN ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่ให้กำลังใจติดตาม Subscribe กดไลค์นะคะ ก็หวังว่าจะหาไอเทมน่าตำ มารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ